ลูกค้า AIS รายเดือน และลูกค้า AIS Fibre สามารถเช็คบิลออนไลน์ได้ง่ายๆ ทันทีผ่าน SMS ด้วยตัวคุณเอง โดยจะได้ SMS ทุกๆ รอบบิล หลังจากที่ทำการสมัครบริการ AIS eBill ค่ะ มีวิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้ 1. เปิด SMS ที่ได้รับแจ้งยอดค่าใช้บริการ 2. กดที่ลิงก์ในข้อความ SMS ที่อยู่ด้านล่างสุด 3. กรอก Password ด้วยวันเดือนปีเกิดของเจ้าของหมายเลข เช่น 17 มีนาคม 2535 ให้ใส่เป็น 17032535 โดยปีที่ใส่ในรหัสนั้นจะขึ้นอยู่กับภาษาที่เลือกไว้ตอนสมัครบริการ eBill ค่ะ หากเป็นภาษาไทยให้ใส่ปีพ.ศ. ถ้าใบแจ้งยอดภาษาอังกฤษให้ใส่เป็นปีคศแทนค่ะ เช่น 17 มีนาคม 1992 ใส่เป็น 17031992 ค่ะ หลังจากใส่รหัสแล้ว สามารถเช็คบิลใบแจ้งได้ทันทีค่ะ สำหรับลูกค้า AIS ที่ใช้ระบบ Android เมื่อกดที่ลิงก์แล้ว บิลใบแจ้งยอดจะถูกดาวน์โหลดจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ดาวน์โหลด โดยสามารถกดเข้าไฟล์ที่โหลดไว้ดูได้ที่ My File จากนั้นไปที่ ดาวน์โหลด ค่ะ ทำการใส่รหัสด้วยวันเดือนปีเกิด ตามตัวอย่างที่แนะนำเหมือนระบบ iOS ค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเช็คบิลใบแจ้งยอดผ่าน SMS ได้ทุกที่ ทุกเวลา สะดวก ปลอดภัย ได้ด้วยตัวคุณแล้วค่ะ ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ